สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับอ่า Wildtrak เนาะสี่คูณสี่นะครับ วันนี้ลูกค้าจะเห็นนะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ โอเค โอเคนะครับ ข้างหน้านะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นกันชนหน้า HAMER เนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมเนาะสองดวงนะครับ สวยงามนะครับ แล้วที่เราจะสะดุดตานะครับก็คือตรงนี้นะครับผมกระจังหน้านะครับผมเนาะ FORD Ford นะครับพร้อมกับไฟสามดวงนะครับ เป็นยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้างบนนะครับผมมาพร้อมกับอ่าสกู๊ปฝากระโปรงนะครับเนาะเป็นทรงแรดนะครับ เป็นอันใหญ่นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ชอบนะครับเพราะว่าอ่ามันใหญ่มันสวยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ตัวเตี้ยแล้วกัน ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะมันจะบังสายตาได้นะครับผมเนาะอ่าโอเคครับ ตัดมาที่นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับก็ทำนะฮะทำชุดแต่งเป็นไฟมัสแตงมานะครับผมนะฮะโอเคนะฮะโอเคนะเห็นข้างหน้ากันแล้วเนาะข้างหน้าก็จะสวยนะฮะดุดันนะฮะข้างล่างนะข้างล่างดูข้างล่างกันหน่อยฮะอ่าข้างล่างก็จะมีแผ่นกันกระแทกนะครับของ HAMER ติดมาให้ด้วยนะสีแดงนะครับผมเนาะข้างหน้าก็จะมีห่วงแดงมาให้นะครับ มาครับมาดูนะฮะอันนี้ไฮไลท์นะครับผมอ่านี่เป็นล้อแม็กฟูเอลแท้นะครับของแท้นะครับมาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมตัวนี้นะฮะจะเป็นไซส์สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับอ่าสวยงามนะครับอืมโอเคก็มาพร้อมกับซุ้มล้อนะปกติ ส่วนที่เราเดินผ่านๆมาก็จะเห็นนะครับข้างบนนะครับก็จะเป็น rack หลังคา HAMER นะครับอันนี้ลูกค้าก็ request ติดมานะครับผมเนาะเดี๋ยวลูกค้าก็จะไปติดอ่าไฟตัวยาวนะครับข้างบนนั้นด้วยนะเพิ่มนะก็จะได้สวยแบบเต็มรูปแบบเนาะพอดีวันนี้ของมันมาไม่ทันนะครับอ่าส่วนลูกค้าเนี่ยไหนๆมันก็ HAMER แล้วเนาะข้างๆมันไม่มี HAMER อ่ะเอาไปอีกอันนึงนะฮะบันไดข้าง HAMER อ่าโอเคนี่ฮะ HAMER ทั้งคันจริงๆนะคันนี้โอเคมาครับมามาต่อที่ HAMER อีกชิ้นหนึ่งนะครับเนาะไหนๆก็บันไดข้าง HAMER แล้ว rack หลังคา HAMER แล้วกันชนหน้าก็ HAMER แล้ว roll bar มันก็ต้อง HAMER ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็น roll bar เหล็ก HAMER นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวยอดฮิตเนาะใครๆเขาก็ติดกันนะฮะว่ามันสวยเนาะสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เนาะมันเฉพาะตัวนะครับผม roll bar แล้ว rack แล้วกันชนหน้าแล้วมันก็ต้องไปที่กันชนหลังครับกันชนหลังก็ HAMER เช่นกันนะครับผมตัวนี้อ่ะตามมาด้วยนะครับนี่ครับไฟท้าย แอล อี ดี รมดำนะครับ อ่าโอเคเนี่ยหลักๆคร่าวๆครับ ก็จะมีคันนี้มีประมาณนี้เนาะ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ รอบคันก็แสนกว่าบาทนะครับ ใครลูกค้าคนไหนอยากแต่งจัดหนักจัดเต็มอย่างนี้นะครับเนาะผมดูแลให้ได้เนาะก็ดูแลเรื่องความละเอียด งานทุกอย่างเนาะให้ออกมาได้เรียบร้อยเนาะสวยงามเหมือนเจ้าคันนี้นะครับ ส่วนข้างในก็จะปกติเนาะก็จะเป็นเบาะหนัง ปกติทั่วไปของ Wildtrak เนาะเราก็ไม่พูดถึงละกันเนาะให้คลิปมันกระชับ เราดูแค่ความสวยภายนอกก็ดีกว่านะครับ เนาะตัวนี้ก็ Wildtrak สี่คูณสี่ก็หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่อยากแต่งแบบนี้อยากสวยอย่างนี้ทักมาได้เลยนะครับเนาะผมนะฮะก็พี่หมีขายฟอร์ดนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง หก หนึ่ง นะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอบขอกราบสวัสดีนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ